อันนี้เป็น Ford Ranger Next Gen ติดตั้งชุดแต่งแปลงโฉม แปลงหน้าเป็น Raptor นะครับ ประกอบไปด้วยกันชน Raptor นะ คันนี้สั่งทำสีพิเศษเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านทุกชิ้นเลย เพราะว่าเราจะติดตั้งกับรถสีเทา มันจะตัดกับสีดำด้านนะครับ ตัวกันชนหน้าชิ้นใหญ่ถอดกันชนเดิมออก แล้วก็ใส่ตัวกันชนหน้า Raptor เข้าไป เดี๋ยวหลังติดตั้งก็จะหล่อนะครับ แล้วก็จะมีกระจังนะครับ กระจัง Ford ดำด้านมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวง คิ้วล้อทรง Raptor สวยๆ แบบนี้นะครับ คิ้วล้อทรง Raptor สวยๆ แบบนี้ เดี๋ยวหลังติดตั้งเราจะมูงานให้กับเพื่อนๆ ได้ดูอีกทีนะครับ คันนี้แปลง Raptor ถามว่า Ranger Next Gen ทำแปลงเป็น Raptor ได้นะครับ แล้วก็ Ford Everest ก็มีชุดแต่ง Raptor เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สอบถามพวกเราแต่งรถเชียงรายมานะครับ งานชุดแต่งแล้วเรายังมีงานอัปเกรดไฟหน้าฝาปิดท้ายกระบะ ฝาท้ายไฟฟ้า ชุดแต่งออฟโรดกันชนเหล็ก roll bar นะครับ งานจอ Android เครื่องเสียง Hi-Res แบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ งานซ่อมทำสีสเกิร์ตกันชนแวะมาหาพวกเราได้ร้านของเราตั้งอยู่หลังตึกธกสนางแลนะครับ เดี๋ยวหลังเสร็จติดตั้งคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีมารีวิวให้กับเพื่อนๆ ได้ชมอีกครั้งนะครับ ว่าหลังติดตั้งแล้วสวยแค่ไหน
สวัสดีครับ อยู่กับผู้จัดการเอมแล้วนะครับ ก็มาส่งงานนะเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับตอนนี้ลูกค้านะครับก็มาใส่เป็นชุดเซ็ตนะครับ Raptor Next Gen นะครับ ก็คือกระชนหน้าเต็มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็คือชุดข้างหน้าเนี่ยเป็นของ Raptor เลยนะครับผมแล้วก็ตัวไฟเนี่ยมีให้นะครับสามเม็ดแบบนี้นะครับผมนี่สีขาวนะครับเข้ากับตัวไฟ daylight สวยมากๆนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับขอไฟตัดหมอกนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับไฟตัดหมอกสว่างมากๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับผมสวยงามนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นคิ้วล้อ Raptor นะครับสี่ชิ้นนะครับ ผมคิ้วล้อด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจากด้านหลังไปด้านหน้ากันบ้างนะครับ ว่าติดตั้งคิ้วล้อ Raptor ไปแล้วสวยขนาดไหนนะครับคิ้วล้อเนี่ยพอดีกับล้อรถเลยนะครับ ไม่ล้นนะครับผมนี่สวยงามแบบนี้นะครับผมท่านใดนะครับสนใจงาน facelift แปลงโฉมนะครับ ผมก็มาปรึกษาเราได้แต่งรถเชียงรายนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะก็แชทกันมาคุยกันได้นะครับ ทาง Facebook ทาง ไลน์ TikTok ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนงานอื่นๆมีงานไฟหน้านะครับ งานสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับผมแล้วก็งานเครื่องเสียง Hi-Res จอ Android นะครับแล้วก็งานประดับยนต์อีกมากมายนะครับ มาติดต่อเราได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับ ถ้าไม่สะดวกติดต่อทางไลน์แอด Facebook TikTok ได้นะครับสวัสดีครับ